ถ้าคุณคิดว่า MotoGP คือเกมที่วัดกันแค่ความเร็วรถ หรือทักษะบนแทร็กเพียงอย่างเดียว คลิปนี้อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาลครับ เพราะในโลกของมอเตอร์สปอร์ตระดับสูงสุด บางครั้งชัยชนะไม่ได้ถูกตัดสินที่เส้นชัย แต่มันถูกตัดสินตั้งแต่วันที่นักแข่งก้าวเข้าไปในห้องประชุมพัฒนารถ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องทฤษฎีสุดช็อกที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในพิทของ Ducati ทฤษฎีที่บอกว่ามาร์ค มาร์เกซไม่ได้สู้ด้วยแค่คันเร่ง แต่เขาสู้ด้วยการวางหมากที่โหดเหี้ยมที่สุดครั้งหนึ่งเท่าที่เคยมีมาครับ คนที่ออกมาเขย่าประเด็นนี้คือคริส เวอร์มูเลน อดีตนักบิด MotoGP และคอลัมนิสต์ฝีปากกล้าครับ เขาอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าววงในระดับสูงของ Ducati ว่า ในวันที่มาร์ค มาร์เกซได้ขึ้นคร่อมทดสอบเจ้า Ducati GP25 คันแรกที่บาร์เซโลนา มาร์ครู้อะไรบางอย่างทันทีครับ เขารู้ว่า GP25 คันนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่ทุกคนคิด มันมีปัญหาเรื่องความเสถียรในช่วงเบรก และการเลี้ยวที่ดื้อกว่า GP24 เล็กน้อย แทนที่มาร์คจะเรียกร้องให้ทีมช่าง รีบแก้ไขให้มันขี่ง่ายขึ้นเหมือนนักแข่งทั่วไป เขากลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม มาร์คเลือกที่จะพยักหน้า และบอกว่าแนวทางนี้แหละ คือสิ่งที่ทีมควรเดินต่อไปครับ ทำไมมาร์คถึงทำแบบนั้น คำตอบอยู่ที่ความแตกต่างของสไตล์การขับขี่ครับ มาร์ค มาร์เกซคือนักบิดที่เติบโตมากับรถที่ขี่ยากที่สุดในโลก อย่าง HRC 213V เขาขี่รถที่หน้าไว ท้ายปัด และคาดเดาได้ยากจนชนะมานับครั้งไม่ถ้วน เขาเป็นมนุษย์ที่ขี่รถที่ไม่สมบูรณ์แบบให้เป็นแชมป์ได้ครับ แต่ฝั่งเปกโก้บัญญาย่าต่างออกไปครับ เปกโก้คืออัจฉริยะสายเนี้ยบ เขาต้องการรถที่สมดุล 100%ต้องการความแม่นยำของตัวรถเพื่อที่จะขี่ในลายที่สมบูรณ์แบบที่สุด เวอร์มูเลนเชื่อว่ามาร์ครู้ดีว่าตัวเองจะเอาตัวรอดจาก GP25 ได้ แต่เขารู้อีกอย่างว่า รถคันนี้จะทำให้เปกโก้หลงทาง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามจิตวิทยาที่ไม่มีใครมองเห็นครับ เมื่อทิศทางการพัฒนารถถูกผลักดันไปตามที่มาร์คคาดหวังไว้ด้วยผลลัพธ์ในครึ่งหลังของฤดูกาล 2025 คือหลักฐานชั้นดีครับ เปกโก้เริ่มมีอาการล้มในจังหวะที่ไม่น่าล้ม เขาเริ่มตั้งคำถามกับ setup ทีมช่างเริ่มสับสน เพราะข้อมูลจากนักแข่งสองคนไม่ตรงกัน ในขณะที่เปกโก้กำลังแก้โจทย์ที่แก้ไม่ตก มาร์ค มาร์เกซกลับฉวยโอกาสนั้นเก็บแต้มอย่างใจเย็น เขาไม่ได้เร็วกว่าในทุกสนาม แต่เขาผิดพลาดน้อยกว่า และคุมเกมได้ทั้งหมด จนสุดท้ายแชมป์โลกถูกตัดสินก่อนจบฤดูกาลถึง 5 สนามครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของดวง แต่มันคือการบีบให้คู่แข่งสู้กับรถ แทนที่จะสู้กับคนครับ ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักมากขึ้น เมื่อเราย้อนกลับไปดูสารคดี All In ครับ มาร์คยอมรับออกมาจากปากตัวเองเลยว่า สมัยอยู่ Honda เขาเคยจงใจเลือกทิศทางรถที่ผิดมาแล้วครับ เขาเลือกสเปคที่เขารู้ว่าเขาขี่ได้คนเดียว แต่จะทำให้คู่แข่งสำคัญอย่างดานี่ เปโดรซาลำบากที่สุด ถ้าเขาเคยทำมันสำเร็จมาแล้วครั้งหนึ่งที่ Honda ทำไมเขาจะทำอีกครั้งที่ Ducati ไม่ได้ครับ เพราะเป้าหมายของมาร์คชัดเจนเสมอ เขาต้องการเป็นแชมป์โลก และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามครับ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราเห็นในสนามแข่ง อาจเป็นเพียงปลายยอดของภูเขาน้ำแข็งครับ มาร์ค มาร์เกซในปี 2026 อาจเป็นเวอร์ชั่นที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่แค่เพราะเขาเร็วที่สุด แต่เพราะเขาคือนักวางกลยุทธ์ที่เลือดเย็นที่สุดในประวัติศาสตร์ MotoGP แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้เป็นแผนการที่วางไว้ หรือแค่มาร์คเก่งเกินไปจนขี่รถอะไรก็ได้ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ